อยู่กับบิวอิน 3 ล้านน่ะ เบิดอันทั้งใน
สบายเกินนี่บ่มีแล้วคน
นะ เฮ็ดงานหนักแม่
มีหมอนวดประจำตัวเป็นไง
เฮ็ดงานหนักไหม เด็กช่างนี่
เด็ก
กำลังสั่ง กำลังสอนวิชาโจรให้อยู่เดี๋ยวนี้ เป็นตำรวจบ่ทันได้ ต้องเป็นโจรก่อน ต้องเป็นโจรก่อน กำลังฝึก
ดี มันดีโพดบ่
เออ กำลังฝึกวิชาโจรให้อยู่ การที่เป็นโจรต้องเฮ็ดแบบใดจั่งใด
แม่นบ่
บัดนี้เป็นโจรแล้วจั่งสิให้ไปเป็นตำรวจ
นั่นจั่งสินี่แม่นบ่ จั่งสิแม่นแม่นบ่
เอ้า ตำรวจเขาเรียนวิชาโจรเด้ แม่นบ่
คือบ่เอาโจรไปเป็นตำรวจให้มันแล้วโลดซั่น
โอ้ย เขาต้องเรียนวิชาโจรก่อน เออ ตอนนี้หัดบีบเอ็นอยู่เดี๋ยวนี้ หัด <laughs> กำลังให้บีบ เออ ก่อนที่เป็นหยัง ตอนนี้ต้องบีบเอ็นก่อน ตอนนี้ ก่อนที่ไปเป็นนั่นเป็นนี่ต้องบีบเอ็นก่อนเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
เออ
โอ้
คือว่าซั่น
เพราะว่าผู้สอนนี่คือเจ็บคิงเดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยังบ่ทันได้ ต้องให้มันฟื้นตัวก่อน จั่งสิสอนได้นะ
มื้อนั้นย้านพลาด เพิ่นหนีไปอยู่บักไกลไป
ฮะ
อ้างว่าสิไปกรุงเทพฯ กรุงไทย นิสัย
ย้านเปื้อนขี้ตม
เออ
แม่นบ่
โอ้ย เห็นนะ ข้อยเห็นเขาถ่ายลงมีแต่แบกกันลงตมเนาะ ข้อยก็หนีแล้ว
ว่าแม่นเล่นบุญบั้งไฟเว้ย
จานนิกกี้ก็หนีมา
เออ เสื้อดำเบิดไปซักแม่ พอสิตายเห็นข่อยมาน้ำข้อน้ำหยังจางเบิด
สิตามมาแปะ แปะนี่ผมมันดำเบิดว่ะ
เออ
วันนี้นิกกี้ก็บ่เป็นคนอื่นรถฟ้าบักฟ้าใส่แล้ว
ม่วนกุ๊บ
นี่เนาะ มึนข่อยมึนกว่าน่ะ มึนเกินข่อยเอา
คักกว่าบุญบั้งไฟว่ะ
นี่คือหน้าเหลียงหน้าแหล่ คือปิดวงปิดหยัง คือเป็นเหลียงๆ ไปจั่งใด ฮะ
เมื่อคืนกินฮอดตี 4
เออ คักหลาย
อยู่หั่น บรรยากาศบ่ดีเลย
มื้อสิพาข่อยไปเนี่ย
เบ้อ ร้านทีมงาน
สภาพ
ร้านทีมงาน
หน้าเหลียงเนาะ
แต่ว่าคิดอยากผัดเผ็ดกบว่ะ โทรไปสั่งเขาไว้ก่อน สิผัดเอาเอง
เอาอยู่เฮือนก็มีผู้เจ้ามาส่งได้หมู่บ้านนี่
อันนี้ว่าสิได้ย่าง ว่าสิแล้วก๋วยเตี๋ยว
กบนาบ่
บัดนี้ขี่มา
แม่นเขาเจ้าจับมา
ก๋วยเตี๋ยว ใช้ซีอยู่หน้าเซเว่นมันปิด ใส่เสื้อเท่
สวย เสื้อตัวนี้สวย
เสื้อลูกสาว
มีอีกบ่เนี่ย
มีแล้วก็ซื้อเขา
มีบ่
มีบ่ครับ
ต้องเบิดแล้ว
สั่ง
เบิดแล้ว อ๋อ ต้องสั่ง
ขายดี
ขายดี ขายดี ตัวนี้งามนี่
เฮ็ดบ่หลายรุ่นนี่
นั่นแหละ ก็เลยถามว่ามีอีกบ่
มันสไตล์เขาต้องเป็นเสื้อยืดจังซี่แหละเว้ย
เห็นบ่
ใส่เสื้อกีฬาบ่ไหวดอก
ดึกมันลงไป ดึกมันลงไป
โอ้ย สบายปานหยังพี่น้องวะ
เอาอันนี้ไลฟ์สดติ
สบายปานนั้น อุปัชฌาย์
ไลฟ์สดบ่
บ่ สบายไปอุปัชฌาย์เนาะ
อุปัชฌาย์อาจารย์ เอาเก้าอี้มานั่งก็ได้ตัวเบน
บ่ มันนั่งยังบ่ถนัด
เฮ็ดเป็นบ่ดึงหูให้มันลั่นโป๊ดโป๊ด
โอ้ย บ่กล้าดึงว่ะ จริงๆ ดึงคอผมเด้ อันกี้ตึกปึ๊กผมเด้
เออ
เราผมบ่กล้าว่ะ เสียวแหม ย้านเขาเจ้าเป็นหยังเฮา
สองมือตบรัดกันมันดังมิ่ง
เสียว
เออ เป็นซั่นตั๊ว การบริหารแก้วหู ขยายแก้วหูเด้
โอ้ นี่มัน
บ่ธรรมดาในการถ่ายมันได้ 8 นาทีนี่เนาะ
ไปฮอดกรามมื้อนี้เบน
แม่นบ่
จกเขานี่
เสียเส้นได้เด้เนี่ย
เออ แต่ว่ามือมึงคือมีแต่กินกุ้งเผาแต่ละนี่ มึงไปกินกุ้งเผามาแต่ไส
บ่ได้กินกุ้งเผา ติ คั่วปลาเดี๋ยวมันบ่ออกติ
โอ้
คั่วปลาเบิดคืนแหม
มันกินมีแต่กินกุ้ง
เออ แต่ว่าพอดีอยู่ ไอ้ซื้อส้มไข่ปลามา แต่บ่ทันได้ส้ม
คืนนี่
เห็นไป
บ่ ตอนแรกว่าสิซื้อปลามาเนาะ ทางนี้ว่าบ่มีหม่องเฮ็ด
เจ้าไปบ่อึดหม่องนอนดอก เดี๋ยวข้อยพาไปดอกแม่
ให้มันได้ก่อน บ่เอา บ่แบบเร่ร่อนวะ
พอดีเราข้อยให้นิกกี้ขับรถตู้กลับบ้านแพง ข้อยไปนำเจ้าเลย จบ
เมื่อย เมื่อย ขึ้นรถเฮาก็สิจ่มให้เฮาอีก
เออ ข้อยสิขับให้ดอก
บ่ สั่งสิจ่ม
เออ เดี๋ยว
รถโจรเนาะ
เออ เดี๋ยวทหารมาขับให้ คืนมันพาข่อยขี่เบิดคืน ปลาแดกเหี่ยใส่รถ เมียดกุ้มเกียบอยู่ บักห่าเนี่ย พาเสี่ยนนท์ไปพอดีอะ ไปบรรยากาศเบาๆ ริมบึงหนองโคตรไหม
เอาน้องบีอยู่ไสนี่
ไปเซ็นทรัลพะนะ
เนี่ย ว่างบ่ได้ไปกับไผผู้เดียว ความสุขของสุภาพสตรีเนาะ
มักขนาดวะ คือมัก
โอ้ บ้านซุ่มบ้านเย็นพี่น้องเอ้ย
พอละเบน ได้แล้ว
โต
ขอบคุณมากน้อง โอ้
เป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะ
เออ
บ่ต้องไปจ้างไปสร้างยาก
นี่มันสิจบอ่ะ
เขาสร้างให้มันแล้ว เอาเงินมาจ่ายเทื่อเดียวมาอยู่โลดเนาะ แม่นบ่
มา ไปหยัง
อันจังซี่นะ
แม่น
อยู่ในเมืองก็บ่ไกลเด้
ก็พอไปพอมา
โอเค เซา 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 เซา
อันว่าเซา อันว่าเซานี่คือหยัง ข่อยเมื่อยแล้วแม่นบ่
แต่ว่าเซาคือลอย
ข่อยเมื่อยแล้ว
อันตื่นเช้าขึ้นมานี่ กรามขยับบ่ได้ อย่าโทษผมเด้อ
บ่มีเป็นจักเทื่ออ้าย
ปากเบี้ยวแล้ว
ปากเบี้ยว
อ้าปาก
บ่ไปถอน
กรามหลุด
เป็นอยู่ 6 เดือน น้ำลายเหยบ่ฮู้ตัว ไปถอนแข้ว
ถอนมันพุดเลย
ถอน
ปวดบ่
โอ้ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ปวดเรื่องไหน